สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีตลาดนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,297.89 จุด เพิ่มขึ้น 8.05 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.62% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 18,181.80 ล้านบาทค่ะ โดยปัจจัยที่นักลงทุนโฟกัสในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ นักลงทุนจับตาการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะ ซึ่งที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ มีมติให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ค่ะ และเมื่อไปดูหุ้นนะคะที่อยู่ในพอร์ตนะคะของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ถือหุ้นอยู่นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีอยู่ 2 บริษัทด้วยกันค่ะ ก็คือหุ้นบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น SC นั่นเอง นางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ ถือหุ้นอยู่ 28.43% นะคะ โดยปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ หุ้น SC Asset นะคะ ปิดอยู่ที่ 2.54 บาทค่ะ บวกไป 0.08 บาท หรือว่าคิดเป็น 3.25% มูลค่าการซื้อขาย 237.28 ล้านบาทค่ะ และอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ก็คือบริษัทโรงพยาบาลพระราม 9 จำกัดมหาชน หรือว่า PR9 ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรถือ 0.64% ค่ะ โดยราคาปิดตลาดในภาคเช้าที่ผ่านมาของ PR9 นะคะ ปิดอยู่ที่ 18.30 บาทค่ะ บวกไป 0.30 บาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น 1.67% มูลค่าการซื้อขาย 39.08 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรปรากฏชื่อการถือครองหุ้น2บริษัทจดทะเบียนใหญ่ค่ะ ก็คือ SC นะคะ ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ โดย SC Assets นะคะ มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดแตะระดับ 10,179.77 ล้านบาทค่ะ ซึ่งนางสาวแพทองธารนะคะ ถือหุ้นอันดับที่ 1 ค่ะ จำนวน 1,216 ล้านหุ้น 149,870 หุ้นค่ะ หรือคิดเป็นสัดส่วน 28.43% ค่ะ และหุ้นของบริษัทโรงพยาบาลพระราม 9 จำกัดมหาชนหรือ PR9 ค่ะ นางสาวแพทองธารนะคะ ถือเป็นลำดับที่ 14 ค่ะ จำนวน 5 ล้านหุ้นนะคะ ในสัดส่วน 0.64% Market Cap ของ PR9 นะคะ อยู่ที่ระดับ 602.99 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการลงทุนในบริษัทนอกตลาดอีกหลากหลายบริษัทและหลากหลายธุรกิจเช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่ www.hooninside.com นะคะแล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 น.โดยประมาณค่ะ ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ